สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอา โดยหัวข้อวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไทม์ไลน์หนึ่งปีในคดีของน้องชมพู่ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุเด็กหญิงอรวรรณ วงศรีชา หรือที่มีชื่อเล่นว่าน้องชมพู่ อายุ สาม ปี หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาจากบ้านพักพื้นที่หมู่สอง บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายตัวไปนั้น เกิดขึ้นในขณะที่พ่อแม่ของน้องออกไปกรีดยาง ปล่อยให้พี่สาวที่มีอายุ สิบสาม ปี เป็นผู้ดูแลน้องตามลำพัง จนกระทั่งพี่สาวได้เผลอนอนหลับไป เมื่อตื่นมาก็พบว่าน้องชมพู่ไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันออกตามหา แต่ก็ไม่พบ จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมา ในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปเพื่อทำข่าวกันแบบเกาะติด ทำให้เรื่องราวการหายตัวไปของน้องชมพู่ ได้รับความสนใจจากคนทั่วประเทศในเวลานั้น โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและจิตอาสากว่า ห้าร้อย คน ระดมกันปูพรมค้นหา จนกระทั่งในช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เกือบ สี่ วันนับจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไป เจ้าหน้าที่ก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของน้องชมพู่ บริเวณป่าสวนยาง พื้นที่ป่าภูเขาเหล็กไฟ ทางทิศตะวันออก ห่างจากบ้านพักราว สอง กิโลเมตร สภาพของศพอยู่ในสภาพเปลือยกาย มีร่องรอยหนามเกี่ยวตามแขนขา พบกางเกงของผู้เสียชีวิตตกอยู่บริเวณใกล้กับก้อนหินในที่เกิดเหตุ และพบรองเท้าหล่นอยู่ในระหว่างทางเดิน เนื่องจากสภาพศพที่เปลือยกาย สันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคาดการณ์ว่าน้องชมพู่น่าจะถูกข่มขืนกระทำชำเรา นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากชาวบ้านด้วยว่า ก่อนหน้ามีชายสติไม่ดีชอบมานั่งคุยเล่นกับน้องชมพู่อยู่เป็นประจำ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุ ชายคนดังกล่าวก็ได้หายตัวไปด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่จึงได้เร่งติดตามตัวชายต้องสงสัยรายนี้ แต่ก็มีการยืนยันว่าสาเหตุที่ชายคนนี้ไม่ได้ไปช่วยออกตามหาน้องชมพู่ เพราะตนได้รับพิษจากแมลงไม้จนเกิดอาการคัน ซึ่งทางตำรวจก็รับทราบเรื่อง และลงบันทึกการสอบปากคำเอาไว้ ต่อมาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมในช่วงเย็น ผลการชันสูตรศพของน้องชมพู่กลับไม่พบร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด ซึ่งจะมีการตรวจสอบกระเพาะของน้องชมพู่หลังจากนี้เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม วันที่ สิบหก พฤษภาคม มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่สันนิษฐานไว้สองกรณีนั่นก็คือ กรณีแรก น้องชมพู่ถูกลักพาตัว และในกรณีที่สอง น้องชมพู่อาจจะหลงป่าจนเสียชีวิต หลังจากที่มีการชันสูตรร่างของน้องชมพู่และเก็บหลักฐานบางส่วนไปที่เรียบร้อย ก็ทำการฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของผู้เป็นพ่อแม่และญาติ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งหาเบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้ ต่อมาพบว่าจากการตรวจสอบชันสูตรรอบแรกนั้นเกิดความผิดพลาด และหลังจากการตรวจสอบใหม่นั้นพบว่าน้องชมพู่มีบาดแผลบริเวณอวัยวะเพศ จึงสงสัยว่าน้องชมพู่อาจจะถูกข่มขืน แพทย์จึงได้นำของเหลวในช่องคลอดไปตรวจสอบเพื่อหาสารคัดหลั่ง และต้องรอผลนานถึง สามสิบ วัน ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมรายชื่อบุคคลที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับคดีทางเพศในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีรายชื่อผู้ต้องสงสัยกว่า หนึ่งร้อย รายชื่อ นอกจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าหน้าที่อีกด้วยว่า บริเวณดังกล่าวที่น้องชมพู่เสียชีวิต เคยมีประวัติว่าถูกใช้เป็นเส้นทางลักลอบขนยาเสพติด ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตก็เป็นได้ หลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีที่เจ้าหน้าที่ปกปิดไว้ก่อนหน้า ก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ เช่น รถของเล่นที่ตกอยู่ในป่า ซึ่งเป็นรถของเล่นที่น้องชมพู่เล่นกับเพื่อนก่อนวันที่จะเสียชีวิต สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใช้ของเล่นในการหลอกล่อน้องชมพู่ให้ออกจากบ้าน และยังพบแหวนปริศนาที่ตกอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่หายไป นั่นก็คือเสื้อของน้องชมพู่ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะนำไปซ่อน เนื่องจากมีหลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ของคนร้ายบางอย่างติดอยู่กับเสื้อตัวนี้ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับเสื้อลายพรางในสภาพที่ถูกเผาไหม้ ห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่ออกไป ห้าร้อย เมตร และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นักข่าวก็ได้พบพวงกุญแจรถจักรยานยนต์ฮอนด้า มีร่องรอยถูกเผาไหม้ โดยอยู่ห่างจากจุดที่พบศพของน้องชมพู่ออกไป สองร้อย เมตร ในขณะที่หลักฐานต่างๆ ได้ถูกรวบรวมและเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ได้มีบรรดาเหล่าหมอผีจากทั่วประเทศ ออกมาให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายไปหมด ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานง่ายขึ้นเลย แถมข้อมูลแต่ละอย่างก็พาให้ผู้คนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้สับสนวุ่นวายไปหมด เช่น บอกว่าน้องชมพู่ถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ เพราะมีร่องรอยของการตัดผม เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนจำนวนมากว่าให้เอาคนพวกนี้ออกไป และอย่าให้เข้ามารบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ ต่อมาลุงของน้องชมพู่ หรือที่รู้จักกันในนามลุงพล ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี และถูกสอบสวนอย่างหนัก เพราะมีหนึ่งหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เก็บได้ แต่ไม่เปิดเผยกับสื่อ นั่นคือกระเป๋าที่บรรจุนมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง เสื้อและกางเกง ขนมหนึ่งห่อ ผลลิ้นจี่ ผ้าขนหนู และน้ำเปล่าหนึ่งขวด จากการตรวจสอบพบว่ากระเป๋าดังกล่าว ลุงพลเป็นผู้นำมาทิ้งไว้ เมื่อสืบไปถึงต้นตอก็ปรากฏว่ากระเป๋าใบนี้พ่อของน้องชมพู่เป็นผู้มอบให้กับลุงพล นั่นก็เพราะว่าหากลุงพลได้บังเอิญพบตัวน้อง จะได้มีสิ่งของจำเป็นสำหรับช่วยเหลือทันที และเมื่อลุงพลทราบว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว จึงตั้งใจทิ้งไว้เพื่อมอบให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ สร้างความเห็นอกเห็นใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากในเวลานั้น เพราะว่าลุงพลตกเป็นจำเลยทางสังคม ซึ่งอาจถูกดำเนินคดีและกลายเป็นแพะในคดีนี้ กำลังใจมากมายท่วมท้นหลั่งไหลเข้ามาให้ลุงพลไม่จบสิ้น ทำให้ลุงพลได้รับงานโฆษณาและร้องเพลงร่วมกับศิลปินชื่อดัง ในขณะที่มีคนบางกลุ่มออกมาต่อต้านว่า ในเมื่อคดียังไม่สิ้นสุด เหตุใดผู้คนจึงพากันเชื่อแล้วว่าลุงพลนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ และได้รับโอกาสมากมายทางสังคมเช่นนี้ ในขณะที่ครอบครัวของน้องชมพู่ยังไม่สิ้นข้อสงสัยในตัวของลุงพล เนื่องจากงานศพของน้องชมพู่ ลุงพลนั้นไม่เดินทางมาร่วมงาน ทั้งที่ตนเองบอกอยู่เสมอว่า ตนนั้นรักหลานสาวคนนี้มาก ส่งผลให้บนโลกของอินเทอร์เน็ต เกิดประเด็นเร่าร้อนระหว่างแฟนคลับลุงพลกับชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วย ในขณะที่กระแสข่าวของลุงพลกลับได้รับความสนใจซะยิ่งกว่าความจริงในคดีของน้องชมพู่ ตำรวจก็ได้ทราบความจริงว่าพี่สาวของน้องชมพู่โกหก เนื่องจากตนเองไม่ได้หลับอยู่ในวันที่เกิดเหตุ ซึ่งผู้เป็นแม่ได้สั่งให้ตนโกหกเช่นนี้ เหตุก็เพราะว่าเกรงว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาฆาตกรรมปิดปากลูกสาวคนโตนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป แม่ของน้องชมพู่ก็ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีหลายคนสงสัยว่าแม่ของน้องชมพู่ดูไม่มีความเสียใจเลยที่น้องชมพู่จากไป ซึ่งตนก็อ้างว่าหลังจากที่เกิดเหตุตนต้องเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแทบทั้งวัน บวกกับมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ตลอดเวลา จึงแทบไม่มีเวลามานั่งเสียใจร้องไห้ และจากการชันสูตรพลิกศพถึงสามครั้ง กล่าวโดยสรุปก็คือไม่พบร่องรอยการข่มขืน หรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ สมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกาย กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไร้ซึ่งร่องรอยฟกช้ำ พูดง่ายๆก็คือไม่เจอหลักฐานการถูกทำร้ายร่างกาย ส่วนในกระเพาะไม่มีอาหารหลงเหลือ จึงมีข้อสันนิษฐานว่าน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตจากการขาดอาหาร หลังจากที่หลงป่าเป็นเวลาสามวัน จนเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลาบ่ายสองโมงสามสิบนาที ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ จากสำนวนการสืบสวนของคดีกว่า เก้าร้อยสิบแปด หน้า สรุปได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง เนื่องจากบริเวณจุดที่พบศพ มีเส้นทางขึ้นไปได้เพียงสี่เส้นทาง และทุกเส้นทางล้วนชันเกิน หกสิบ องศาทั้งสิ้น ซึ่งเกินกว่าที่พลังงานของเด็กสามขวบจะสามารถเดินทางขึ้นไปได้ และจากสภาพร่างของน้องชมพู่ที่เปลือยเปล่า ยืนยันจากผู้ปกครองได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อผ้าได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้พบหลักฐานสำคัญที่ระบุว่ามีคนอื่นอยู่กับน้องชมพู่ในวันเกิดเหตุ เนื่องจากมีเส้นผมและขนตกอยู่ในบริเวณดังกล่าว จากการถูกเฉือนด้วยมีดจำนวน สามสิบหก เส้น จึงอนุมานได้ว่ามีผู้พาน้องชมพู่ไปยังบริเวณดังกล่าว และทำให้ถึงแก่ความตาย ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เนื่องด้วยบริเวณที่เกิดเหตุล้วนเป็นป่าเขาที่ไม่มีกล้องวงจรปิด การสืบสวนในคดีนี้จึงเป็นไปด้วยความยากลำบากกว่าคดีอื่น ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายในคดีนี้ได้ หลังจากที่มีการแถลงความคืบหน้า ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของเหตุการณ์คดีน้องชมพู่ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าดวงวิญญาณของน้องชมพู่จะไปสู่สุคติ และคนร้ายในคดีนี้จะได้รับการลงโทษในที่สุด หากคุณผู้ชมได้สาระจากคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ